ระยะหลังค่ะเราได้เห็นคอนเสิร์ตท,ที่จัดเพื่อเอาใจคนรักเพลงเก่ามากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเพลงยุค80ค่ะที่มีความไพเราะเป็นเอกลักษณ์มาขับร้องบนเวทีอย่างเช่นคอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัยกับเพลงรักในใจค่ะก็ทําให้ได้เห็นว่าไม่ใช่แค่แฟนเพลงเท่านั้นที่ยัง,ลงหลงไหลในบทเพลงเก่าแต่ศิลปินหลายคนค่ะก็ยังมีความสุขที่ได้ขับร้องบทเพลงคุณภาพอีกครั้งค่ะ ครั้งแรกกับจังหวะสนุกสนานในเพลงเพียงสบตาไม่เพียงทําให้แฟนเพลงได้ย้อนรำลึกความหลังครั้งวัยรุ่นหากบทเพลงดังของวงแกลนเอ็กซยังสร้างแรงบันดนาลใจให้กับศิลปินรุ่นหลังมากมายรวมถึงก้องสหรฐสังคปรีชาที่ยึดวงนี้เป็นต้นแบบแนวเรื่องความพยายามที่แจ้งเกิดมาจากการประกวดรวมถึงความสามารถด้านดน,นตรีแนวสตริงคอมโบซึ่งเป็นที่ยอมรับ หนึ่งในเพลงรักประทับใจในยุค80ที่นำมาขับร้องอีกครั้งโดยศิลปินคุณภาพมากมายในคอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัยกับเพลงรักในใจของเราจริงๆสมัยก่อนเนี่ยผมก็ชอบวง Grand X วง Innocent นะครับก็เป็นเพลงก็เป็นวงที่ที่สมัยตอนผมเริ่มเล่นดนตรีก็แกะเพลงพวกพี่ๆเขาเล่นวันนี้ก็ได้นำเพลงพี่ๆเขามาเล่นบนเวทีใหญ่ อย่างนี้อย่างเพลงของ Innocent เพลงที่ผมจะได้ร้องคือเพลงสักวันก็เป็นเพลงที่ชอบมากเพลงหนึ่งของ Innocent ครับมันทำให้เราย้อนวันย้อนเวลาได้มันทำให้เรากลับไปคิดถึงเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่บางครั้งในชีวิตที่เร่งรีบของเราเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเราก้าวเร็วไปแล้วเราก็ลืมนึกถึงความสุขในบางช่วงหรือความเศร้าในบางทีที่ทำให้ทำให้เรามีทุกวันนี้เพลงเพลงเก่ามันดีตรงนี้นะแล้วก็ด้วยถ้อยคำที่ใช้อ่ะ มันมันมันมีความเป็นเป็นศิลปะในการศิลปะในการใช้ภาษาในในยุคนั้นมันจะไพเราะแล้วมันก็ซาบซึง้งสวยงามมันเหมือนเป็นบทกวีเล็กๆอยู่เหมือนกัน และจะใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่าเพลินจิตรวมเพลงไทยและสากลที่ยังคงเป็นอมตะในยุค80แต่ก็ไม่ได้จำกัดรุ่นของศิลปินที่ขึ้นมอบความสุขค่ะจึงได้เห็นโตศักดิ์สิทธิ์เวสุภาพรที่มาในเพลงเมดเล่ทั้งรักคือฝันไปและใจสยิวรวมถึงนัทศักดาธรในบทเพลงใจคนคอยดวงรุดีและปะปัมะมะ้า อายุเพลงอาจต่างจากอายุคนร้องค่ะแต่ศิลปินทั้งสองก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีบางคำศัพท์ในบทเพลงเก่าอาจไม่ได้ใช้ในปัจจุบันแต่พวกเขาก็ศึกษาจริงจังถึงขั้นเปิดพจานานุกรมหาความหมายเพื่อให้เข้าถึงอารมณ์เพลงและไม่ลืมฝึกซ้อมตลอด2เดือนเพื่อให้โชว์ออกมามีสเสน่ห์สมกับเป็นบทเพลงยุค80อย่างที่บอกคือภาษามันเป็นภาษาที่กึ่งกึงกวีนิดนึงในบางคําซึ่งมันจะไม่ใช่ภาษาที่เราใช้พูดกันทุกวันนี้อะไรอย่าง้อย่างในเพลง เพลงรักครั้งแรกเนี้ยจะมีคําว่ารักจานานเนี่ยซึ่งปกติเราก็จะไม่พูดคําอย่างนี้ในทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับเราก็ต้องไปค้นคว้าหาความหมายมันว่าอจริงแล้วมันแปลว่ายังไงแล้วเราก็ต้องร้องออกมาเหมือนเหมือนเรากำลังสื่อสารจริงๆไม่ใช่เหมือนเราท่องอะไรสักอย่างนยครับก็เกือบทุกเพลงนะเพราะว่าเป็นยุคสมัยก่อนที่เราอวัยรุ่นอ่ะเราวัยรุ่นเราก็เป็นตรงนี้ตอนนี้ก็วัยวัยก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ก็ยังร้องได้หมดอ่ะ แฟนๆที่ได้ฟังบทเพลงเพื่อชีวิตที่คุ้นหูทั้งวันิพกคนล่าฝันและทะเลใจโดยน้ำเสียงต้นฉบับราชาสามชาแอดคาราบาวรวมถึงนักร้องเสียงนุ่มออสคีริบูนอีกศิลปินตัวจริงประจำยุคที่นำบทเพลงสร้างชื่อให้วงคีริบูนอย่างรอวันฉันรักเธอมาร้องอีกครั้ง แม้ผ่านมา30ปีแล้วแต่เพลงหวานเพลงนี้ยังถูกนักร้องรุ่นใหม่นำะมาขับร้องเป็นประจำคอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัยกับเพลงรักในใจของเราจัดขึ้นเพื่อมอบความสุขให้คนที่ยังคิดถึงบทเพลงเก่าให้ได้ใช้วันหยุดไปกับกิจกรรมที่ชื่นชอบ